เมื่อฉันหลงเข้ามาอยู่ในบ้านฮักเอบี
เดออันเดออันเนมังกันตนตนมนกันตาพิวันตาบริยันตอนตอนมันกันเปิงเปิงบัมเปิงบัมเปิดเปิงบัมเปิดทักกะเมลำเอียงกึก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 
สวัสดีค่ะ เอฟซีแฟนเพลงแฟนหมอลำทุกคนค่ะ ลูกน้ำพุทธหาล็อก เจ โอ วัน Official นะคะ งานเขาข่อยแล้วพี่น้องเอ้ย เขายังวะติ ข่อยหลงกดเข้าไปบ้านฮัก เอ บี หลังจากที่วันที่สิบแปดที่ผ่านมาลูกน้ำก็ได้ไปเบิ่งแอนบอยแล้วก็ได้อัดคลิปแล้วก็มี เอฟ ซี จากบ้าน เอ บี มาคอมเมนต์ให้กำลังใจหลายคักหลายคักพี่น้อง แล้วที่นี่ก็เลยเข้าไปเบิ่ง เอ่อบ้านก็เลยขออนุญาตเข้าไปเบิ่งในบ้านฮัก เอ บี ค่ะกดเข้าไปแล้ว กดเข้าไปปุ๊บ หาทางออกบ่ได้ ออกอย่างว่าที่ เอฟ ซี แฟนคลับ หลายแฮงอยู่ในบ้านเป็นแสนแหม ป๊าด บ้านฮัก เป็นแสน โห คือเยอะมาก แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับ ส่วนมากอะ มีแต่ผู้นิสัยดีทั้งนั้นเลยมีแต่คนนิสัยดีมากเลย เอฟ ซี แฟนคลับของบ้านฮัก เอ บี แล้วไม่ได้มีแค่ เอฟ ซี แฟนคลับของ เอ บี นะ มี เอฟ ซี ของ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หลายคณะด้วยที่น้ำรู้จักน่ะไปอยู่ในบ้านฮักนั้นด้วย ก็คือคนรู้จักกันก็เลยโอ้โห เราก็เลยคิดว่าไม่ได้มีแค่ เอฟ ซี เอ บี อย่างเดียวเนี่ย ก็มี เอฟ ซี สาวน้อยที่เขาชื่นชอบแอนบอยก็มี บะ ข่อยก็นึกว่ามัน มีแต่ เอ บี เอ บี มีแต่ เอฟ ซี แฟนคลับ เอ บี แต่ก็ไม่ได้คิดว่า เอฟ ซี มาจากสาวน้อยก็มี เราก็เป็น เอฟ ซี สาวน้อยเนาะพอเข้าไปดูแล้วโอ้โห เอฟ ซี เขาน่ารักแล้วก็มีแต่คนที่เรารู้จักกันทั้งนั้นเลยอ่ะ คือเลิศมาก คือการตอบรับคือเลิศสุด ยอมรับเลยว่ากระแสของ บ้านฮัก เอ บี กระแสของ เอ บี คือ เขาดูแลกันดีอ่ะเขาไม่ค่อยมีดราม่านะน้อยนักที่จะมีเรื่องดราม่าแต่เรื่องดราม่าก็คือเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่เขาก็ผ่านมาได้ไง เออแต่พอเข้าไปแล้วดูแล้วคือมันมีแต่เขาแชร์เขาเขาเข้าไปแชร์เพลงของคุณแอนอรดีเพลงใหม่อย่างเงี้ยแล้วส่วนมากที่เจอที่เจอบ่อยก็คือแชร์คลิปของน้อง น้องเพชรน้องพลอย
ง
อุ้
อาร์ตอยู่ใส่
ย ตาย
คิดถึงนี่นี่นี่
เอิญแห้ง
เพราะเขาไปแชร์ในคลิป
เห็นไหม
เอิญอาร์ตแห้ง
ของบ้าน
น้องเพชรมาบอกคิดถึงแม่ก่อน
เอ่อของน้องเพชรน้องพลอยลูกของ
คิดถึงบอกบอกแม่เลยคิดถึง
บอสบอยกับคุณแอนอรดีเนาะ
คิดถึง
เฮ็ดให้แบบ
คิดถึง
อยากไปเบิ้งแล้วไปเข้าไปเลยนำก็เลยเข้าไปใน
เอาเรียก ครับเอาเอาแม่มา
ช่อง ของแม่แตนใจเกินแสน
แม่มา
อ๋อย ไล่เบิ้งสุคลิป <laughs> พี่น้อง ไปไล่เบิ้งสุคลิป
คุณคุณ
เบิ่งความเป็นตาฮักของ
มาลงมาลงมาเล่นมาลงมาเล่นมาลง
ของเด็กน้อยสองผู้นี้แหม
เออน้อง
ว่าคือตาฮักแท้สัว
ให้เขาจับได้หรอ
โอ้ยแฮ่งเป็นคนมักเด็กน้อยแฮ่งเจอเด็กน้อยสุดแหวสองผู้นี้โอ้ยแฮ่งแบบ
ขึ้นไป
สะออนแฮง
เอาไปลูกพี่
น่ารักมากเลยอ่ะคือแบบ
ไปเลยลูกพี่ ไปเลยลูกพี่ไปเลยลูกพี่
โอ้ยหน้าใส ปิ๊ง ตานี่แบบโอ้โห ตานี่คือหน้าหน้านี่เหมือนเหมือนคุณแอนอรดีมากเลยอ่ะเอาตรงๆเลยนะ
ไป เลยลูกพี่ไปเลย เลยลูกพี่ไปเลย
คือคล้ายๆกันอ่ะ
เอ๊ะอะไรกัน
อนาคตเด็กน้อยผู้นี้สองคนนี้ดังแน่นอนดังกระฉุดแน่นอนสองคนนี้อนาคตแบบซุปเปอร์สตาร์แทนแทนบอส
เออกอดกอดเอวกอดเอวกอดเอว
ซุปเปอร์สตาร์ระดับดังแน่นอนสองสำหรับเด็กน้อยสองคนนี้ถือว่าเพิ่น
น้องพาแว่นเนี่ยมึงจะมึงกันเลย
บุญสัมพันธ์กันเนาะพี่น้องเนาะจังค่อยให้เด็ก
ไอ้ไอ้เพิ่นขึ้นรถขึ้นบ่ได้
ให้เพิ่นได้มาเป็นพ่อกับแม่ของเด็กน้อยสองคนนี้เหมือน
ไอ้ญาติ น้องแว่นเอ้ย
เหมือนสองคนนี้คือเหมือนเด็กสองคนนี้คืออาศัยแค่ท้องคนอื่นมาเกิดเฉยๆเนาะ โอ้แล้วว่าโอ้ยพี่น้องตาตา มองดู
เอ้ย
มันอยู่กับย่าแหม
เออน้องไอ้แว่นน้องน้องแว่น
มันอยู่กับพ่อมันแหม โอ้ยคือตาฮักที่สุด ตาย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  โอ้ย
ไม่ปกติค่ะ
พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะโอ้
จ้าเขาเก่งแล้ว
ย
อ่ะลุกขึ้นลูก แล้วแม่นมอาร์ตไม่เคยเห็นไง
ตาฮักแพงพี่น้อง
เฮ้ ยจวง เออ
โอ้
เขาเก่งค่ะ
ย คือน่ารักมากเลยอ่ะดูสิ
เฮ้ยผีหลอก
แล้วเพิ่นอยู่กับพ่อแหม
โอ้จะทำให้ดูจะทำให้ดู
เพิ่นบอกกับแม่พี่น้อง
อ่ะทำให้ดูทำให้ดู
อ้า
อ่ะ
ตาฮักแฮง
อ่ะ อ่ะพี่พลอยทำพี่พลอยทำสิ
งานเข้าข่อย ข่อยเบิ่งอยู่เบิดคืน
โอ้ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วอีกอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
อีหลี
อืม
บ่ได้ว่าอวยเดะนี่บ่ได้เว้าอวยเดะคือเว้าแบบจากใจจริงอีหลี มื้อนั้นลงมื้อวานมื้อวานมื้อก่อนลงคลิป ลงคลิปไป เอฟ ซี แฟนคลับของ เอ บี เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจหลายคัก เออโดยที่ข้อยเองก็บ่ได้แบบ เป็น เอฟ ซี เพิ่นอีหลีอีหลอตอนนี้ค่ะพี่น้องตอนนี้ รู้สึกว่า ขออนุญาตเด้อค่ะขออนุญาตเด้อขอโทษเด้อค่ะ ผู้ใดบ่มักก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะแต่คนที่มักขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตจากเอ่อบ้านฮัก เอ บี เอฟ ซี แฟนคลับ เอ บี ทุกคนขออนุญาตเป็นหนึ่งใน เอฟ ซี คนหนึ่งนะคะเด้อขออนุญาต ลูกน้ำผู้สาวขาเลาะ ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ ขออนุญาต สมัครเป็น เอฟ ซี แฟนคลับของ เอ บี อีกคนหนึ่งเด้อแน่เด้อจ้าเด้อตอนนี้เริ่มติด คู่แฝดคู่นี้แล้วค่ะ คู่แฝดคู่นี้พี่น้องแฝดคู่นี้ลูกคุณของน้องลูกของแอนบอย น้องเพชรน้องพลอย และก็ติดของแม่แตนพร้อมโอ้ยตาฮัก ถ้ามีโอกาสเด้อสิได้ไปแวะเวียนเล่นนำเพิ่นอยู่ถ้าเกิดแบบมีโอกาสเนาะ อยากไปถ่ายรูปนำเด้เนาะ ถ้าฮักแรง จะแม่นบุญบ้าพาบารมีไอ้เพิ่น มาอยู่นำกันคักแน่เนาะพู้นน่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ ติด เริ่มติดแล้ว อย่าว่าแต่เริ่มเถอะตอนนี้เบิ่งอยู่เบิดคืนเบิ่งดูตาแลตาดำเบิดแล้วเนี่ย ย้อนไปร้อยเบิ่งคลิปของนี่ล่ะน้องเพชรน้องพลอยนี่แหละ เลื่อนเบิ่งซุคลิปทุกคลิปทุกคลิปของช่องแม่แตนใจเกินแสน ว่าแต่เพิ่นอัปโหลดมาคือ คือกดเข้าไปเบิ่งเลย เนี่ยคลิปล่าสุด คลิปล่าสุด ก็บ่แปลกใจดอกพี่น้องที่ตอนนี้ทุกคนหันไปติดเด็กน้อยสองคนนี้หันไปติดน้องเพชรน้องพลอยพี่น้องบ่แปลกใจเลยตอนนี้คือไม่แปลกใจเลย ไม่แปลกใจเลย เข้าใจแล้วว่าคือเข้าวงการนี้คือเข้าแล้วออกออกยากจริงๆ อย่าหลงเข้าไปนะ ตอนนี้หลงเข้ามาแล้วค่ะ พอหลงเข้ามาแล้วก็ออกไม่ได้แล้วแหละตอนนี้ ยอมรับชะตากรรมตัวเองแล้วว่าอนาคตต่อไปก็คือ รู้แล้วว่าต้องเป็นยังไง แกว่ากันเด้อ ตอนนี้ข้อยติดแล้วนี่ กดเบิ่งเบอร์ขึ้นเบิดคืนสอดแจ้งพี่น้องเอ้ย บ่ได้หลับบ่ได้นอนได้นอนประมาณตีสามย้อนไหลย้อนอันเบิ่งคลิป น้องเพชรน้องพลอย จากช่องแม่แตน แม่แตนใจเกินแสน แล้วก็เทิงในต่อต่อเทิงในบ้านฮักไล่เบิ่งซุซุคน ไล่เบิ่งซุเพลงไล่เบิ่งคลิป กับผลงานเพลงใหม่ของคุณแอนอรดี แล้วก็ที่มามักมักเพลงอันนี้แหมแฮงแงงแฮงงามนี่แหม อืม โอ้โห ทุกคนไม่แปลกใจเลยทำไมถึงเข้ามาแล้วแล้วก็ออกไม่ได้ เป็นเหมือนกัน ตอนนี้ ขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอโทษ ขอโทษ เอฟ ซี แฟนคลับทาง เอ บี ด้วยค่ะ ตอนนี้เขาติดแล้ว ขอสมัครเข้าไปอยู่ในสังกัดอีกสักคนหนึ่งได้เด้อจ้าเด้อ อย่าว่ากันนะคะเด้อสำหรับคลิปนี้นะคะ ทำกะ ขออนุญาตขอตัวไปเบิงขอตัวไปเบิงก่อน คลิปนี้มาเว้าให้ฟังซ้ำนี้ก่อน ขอตัวไปเบิงไปเบิงคลิปของน้องเพชรน้องพลอยต่อก่อน เดี๋ยวจะไปไล่ดูตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ต้นเลย เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง อีกครั้งหนึ่งเนาะใน อี พี ต่อไป ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใบบักกูด เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกน้ำผู้สาขาเลาะในการทำคลิปต่อๆไป ในเด้อจ้าเด้อ และก็ฝากถึง บ้านฮัก เอ บี เอฟ ซี ของ เอ บี ทุกคนฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อในอนาคตได้ไปบุกหลังฮ้าน หมอลำใจเกินร้อย เออหาได้มีโอกาสได้แวะเวียนได้มีอีหยัง เด็ดๆ ถ้าผู้ใดได้ติดตามจากทางลูกน้ำอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะได้เห็นว่าลูกน้ำเฮ็ดหยังกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแน่บ่แน่อนาคตต่อไปใจเกินร้อยอาจจะเป็น ลูกน้ำอาจจะไปอยู่ในในทันก็ได้ เออ แม่นบ่ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ